ดวงเรื่องงานกำลังพุ่งแรง แต่ไง ดวงความรักกลับล้มไม่เป็นท่าสำหรับนักแสดงสาวไอซ์ อภิษฎาล่าสุดจ้านางชวนแก๊งเพื่อนไปทำบุญที่ประเทศเมียนมาถวายเทียนถึง 1,000 เล่ม แต่เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นางอกหัก เพราะว่าเป็นทริปที่นัดเอาไว้กันนานแล้ว และยังเผยว่าขอพรไปหลายอย่างเลยทีเดียว ซึ่งรวมถึงเรื่องของความรักด้วย ส่วนสถานะตอนนี้โสดสนิทมานานกว่า 4 เดือนแล้วค่ะ แต่แฮปปี้เวอร์และในอนาคตสาวไอซ์ก็หวังนะคะ ว่าจะเจอคนที่ใช่แบบจริงๆ ส่วนสเปคของเธอนั้นก็ไม่ขออะไรมากหรอกค่ะ ขอแค่คนที่เข้าใจในความเป็นเธอก็พอ
ไม่ใช่เพราะอกหักถึงไปนะคะ <laughs> คือจริงๆนัดไว้ล่วงหน้าสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ไปมา2 วันเอง ไม่ได้ขออะไรพิเศษค่ะ ไอคิดว่าพอเราถ้าถึงเวลาใช่เดี๋ยวมันจะมีมาเอง